สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีทุกท่านครับ เอาพามาเบิ่งคูโบต้าครับ L5018 เดี๋ยวมาเบิ่งครับ หลังจากใส่เวทถ่วงล้อมาใหม่ โอ้ ทรง <laughs> หนึบขึ้นกว่าเก่าครับ เอาผู้ใดที่ยังบ่ทันใส่ก็เบิ่งคลิปนี้ไว้เป็นตัวอย่างก็ได้ครับ เพื่ออยากใส่ เอาอันนี้ของผมนี่เวทข้างในนี่จะเป็นเวทของคูโบต้าแท้ครับ แต่ว่าเวทก้อนนอกนี่เอาของล้อหน้ารถไถฟอร์ดครับมาใส่ เวทล้อรถไถฟอร์ดเพลาเดียว ลุงก็ถอดออกครับ ก็เลยเอามาใส่ เอาเดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ การดันดินว่าสิหนึบบ่นะครับ สิแรงขึ้นอยู่บ่ หรือว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับ เอาปกติข้างละ 25 กิโลครับ ถอดออกมานี่เบาหวิว เอาใส่เพิ่มเข้าไปอีกครับ อีกข้างละ 25 กิโล โอ้ หนักกว่าเก่าครับ หนักกว่าเก่า เป็นข้างละ 50 กิโลครับ เอาเดี๋ยวมาเบิ่งเวลาดัน ดันเกียร์ไฮสองสิหนึบบ่ อันนี้ดันเกียร์ไฮสองครับ โอ้ แต่ว่าหอบดินบ่หลายเนาะ แต่ว่าตอนเอามาลองยามคืนน่ะ ดันเพลาเดียวนี่หนึบครับ ล้อหลังนี่แทบจะบ่ฟรีเลย หนักขึ้น หนักขึ้นคือเพิ่นว่าอีหลีครับ บางคนก็บอกว่าใส่อีกสาม จะเป็นสามก้อน ข้างละสามก้อน มันก็สิหนักโพดเนาะ สามก้อน เอาซ้ำนี่ไปซะก่อนครับ เดี๋ยวมีเงินจั่งซื้อใส่ อันนี้เงินบ่หลายครับ <laughs> ว่าสิว่าเงินบ่หลายก็ได้เนาะ เลยเอาของรถไถฟอร์ดมาใส่ครับ ลองเบิ่ง คู่หนึ่งก็ 2,000 กับ 3,000 นะครับ แพง เอาเงินไปซื้อน้ำมันซะก่อนครับช่วงนี้ แต่ว่าล้อหนึบขึ้นครับ มีแต่ล้อหน้านะ ฟรีทวนๆ เลย แต่ว่าล้อหลังนี่เดี๋ยวอาจจะบ่ฟรี หนึบขึ้นหลายครับ เป็นข้างละ 50 กิโล แต่ว่าทรงมันคือบ่ใหญ่เนาะ แต่ว่าน้ำหนักมัน ผมชั่งมันได้ส่ำกันเลย ก้อนละ 25 กิโลส่ำกัน เป็นข้างละ 100 โลครับ ปรับน้ำหนักเพิ่มสเต็ปในการดันเนาะ สายดันต้องมีครับ โอ้ สบายๆ ครับ หอมดินหลายๆ นี่ ไปแบบนิ่มๆ เลย ล้อหลังแทบจะบ่อยากฟรีเลยนะครับ แต่ว่าอันเพิ่นขับรถบ่โหดปานใด เพราะว่าอันนี้พ่อลาวขับครับ พ่อผมนี่แหละลาวขับ ไอ้ดันซอยกัน ลาวขับเกียร์ไฮสองอยู่ แต่ว่าลาวบ่ได้เหยียบแฮงปานใดนะครับ มันก็เลยเป็นซ่าๆ เนาะ แต่ว่าเอา เว้าถึงหลักการดันดิน ดันดินดีขึ้นครับ ผู้ใดที่ลังเลอยู่นะครับ ก็ผมว่าใส่ดีกว่า ถ้าเป็นสายดันเนาะ แต่ว่าสายลุยนาก็อาจจะบ่เหมาะครับ ของผมนี่กลับล้อครับ กลับกระทะนะครับ ให้ล้อกว้างขึ้น แต่ว่ากลับมา 2 ปีแล้วล่ะ รถ 3 ปี กลับ ปีแรกนี่บ่ได้กลับ ปีที่ 2 ปีที่ 3 นี่กลับครับ ยามขุดหมก ขุดบวก ขุดหมกเกี่ยวมันนี่ก็บ่ได้กลับไปอีกเด้ เอาใส่ท่าเก่านี่เลยนะครับ บ่เหยียบครับ เพราะว่าบ่ค่อยได้ไปขุดมันรับจ้างกันปานใด ส่วนมากจะขุดแต่ของเจ้าของ แล้วก็ขุดแต่เฉพาะรุ่นที่ให้ที่เพิ่นจ้างเฮาไปยกนะครับ มันจะเข้าได้ แต่ว่าไปยกของ 36 นี่ มันอยากเหยียบครับ เพราะว่าล้อมันกว้าง ร่อง 36 ร่อง L40 นี่อยากเหยียบครับ เพราะว่าร่องเขาจะถี่กว่า แต่ว่าผมคิดว่าถ้าตั้งร่องส่ำกันอาจจะเข้าได้นะครับ เอา ตอนนั้นบ่เป็นหยัง ซ่างว่ามัน การขุดมันบ่นี่ปานใดดอก บ่ค่อยรับจ้างกันปานใดครับ เอาเน้นไปทางการดันครับของผม การดันการไถครับ ไถก็ดีขึ้น ลากผ่านบุกเบิกนะครับ ผ่านพรวนนะครับ ดันนี่เป็นหลักเลย ดันดินดี เพราะน้ำหนักได้ แฮงขึ้นครับ ใส่สปริง โปรเจกต์ต่อไปนี่ย่านได้ติดเทอร์โบอยู่ครับ <laughs> โปรเจกต์ต่อไปนี่ย่านอยู่ ย่านได้ติดเทอร์โบครับ เพิ่มความแรงจักหน่อย โอ้ย สบายสบาย เอา ผู้ใดที่ลังเลอยู่ก็นี่นะครับ เอาไว้คลิปนี้เป็นคลิปตัดสินใจครับ ถ้าผู้ใดอยากลองใส่ แต่ว่าผมว่ามันหนึบ มันหนึบดี มันจะบ่ค่อยฟรีครับ น้ำหนักมันได้ เอาครับ ผู้ใดที่เข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดติดตามครับ สำหรับช่องยูทูบ บีแทรกเตอร์ ท่านใดที่เข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดติดตามไว้นำครับ